สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาพบกันกับเอิญเช่นเคยนะคะ S P Center Car ขงเบ้งหนึ่งแปดหกวันนี้นะคะเอิญอยู่ที่เสรีไทยเจ็ดสิบมีนบุรีกรุงเทพพามาชมรถเข้าใหม่เป็นคันนี้เลย TOYOTA FORTUNER สองจุดเจ็ด ตัว V ปี สองพันสิบห้า แท้ๆเลยนะคะสีขาวแบบนี้เลยนะโฉมหน้าแชมป์นะคะสำหรับคันนี้นะสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะไม่ควรพลาดเลยเพราะว่าเป็นเครื่อง สองจุดเจ็ด ตัว V นะคะเบนซินติดแก๊ส แอล พี จี มาให้เรียบร้อยแล้วนะก่อนรับชมคลิปนี้นะคะเอิญต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญด้วยนะเดี๋ยวเอิญจะพามาดูนะคะบอดี้ภายนอกภายในตัวรถกันนะคะก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่ารถยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะเข้ามาวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะคะรีบมาอัปเดตให้กับทุกคนได้รับชมก่อนใครเลยนะตัวรถยังไม่ได้ล้างนะคะยังไม่ได้ปรับสภาพภายนอกภายในนะคะให้เห็นกันเลยนะคะสดๆว่ารถที่ได้เข้ามาไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้ไม่ตัดต่อเลขตัวเครื่องเลขตัวถังแน่นอนนะคะอ่ะเดี๋ยวพามาดูกันเลยก่อนอื่นต้องบอกก่อนราคาของคันนี้ตั้งขายที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองพามาดูกันตัวรถนะคะมาพร้อมไฟหน้านะคะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะมีในส่วนของไฟฮาโลเจนตัดด้วยกรอบดวงไฟไม่แตกไม่ร้าวไม่ชำรุดกระจังด้านหน้าเป็นโครเมียมเรียงกันสวยๆห้าเส้นโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางแบบนี้เลยนะกรอบดวงไฟนะคะสวยๆเดิมๆมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อยด้วยถัดมานะคะซุ้มล้อของคันนี้นะคะเขาจะนูนออกเป็นสีขาวนะคะพร้อมกับตัวล้อแม็กที่จะได้เป็นแม็กเดิมของ Toyota หัวน็อตหกรูได้ยางปีใหม่ สองพันยี่สิบสอง ไปใช้งานนะคะตัวรถสภาพสวยจริงนะคะเดี๋ยวล้างทำความสะอาดเก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะคะก็ถือว่าเอามาตั้งขายได้เลยนะนี่ ถัดมาด้านบนนะคะมีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมาให้ด้วยนะคะติดฟิล์มดำมาให้รอบคันพร้อมกับแผงประตูด้านข้างนะคะเป็นแบบโครเมียมโลโก้สลักนะคะที่แผงกันรอยนะคะว่า TOYOTA FORTUNER นั่นเอง นี่เลย คิ้วกันสาดติดมาแล้วแหลกด้านบนหลังคานะคะก็มีมาให้เรียบร้อยเลยนะคะพร้อมกับโลโก้ Toyota ที่ประตูนะคะก็เดิมๆแบบนี้เลย Toyota นะคะ Toyota เดิมๆแบบนี้เลยนะสำหรับใครที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะคะต้องแนะนำเลยไม่ควรพลาดนะคะเพราะว่าได้รถปี สองพันสิบห้า แท้ด้วยล้อแม็กนะคะของตัวรถไม่มีร่องรอยของการเกินฟุตบาทเลยนะได้ในส่วนของตัวยางนะคะปี สองพันยี่สิบสอง เช่นเดียวกันนะคะเป็นของเดตอนนั่นเองเดี๋ยวทำความสะอาดรับรองว่าใหม่กริบกว่านี้แน่นอนนี่ กระจกเดิมๆเลยนะคะของ Toyota มีตัวไล่ฝ้ามาให้สำหรับด้านท้ายตัวรถนะคะไฟท้ายเป็นทรงกลมนะคะกรอบดวงไฟไม่แตกไม่ร้าวไม่ชำรุดไม่เหลืองเลยนะไม่มีน้ำซึมไม่มีเชื้อรานะคะเดิมๆแบบนี้เลยนะคะเจ้าของดูแลมาอย่างดีเลยด้านหลังตัวรถนะคะคาดฝากระโปรงด้านท้ายด้วยโลโก้นะคะ Fortuner แล้วก็คาดด้วยโครเมียมแบบนี้เลยรุ่นย่อยของคันนี้เป็นตัว V นะคะ สอง สองจุดเจ็ด วี นั่นเอง มาพร้อมกับตัวสปอยเลอร์หลังไฟเบรกดวงที่สามที่ปัดน้ำฝนด้านท้ายตัวไล่ฟ้าด้านหลังนะคะแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้อีกสองจุดไฟทับทิมคู่หลังแล้วก็ยางอะไหล่นะคะอยู่ด้านล่างนะคะอยู่ครบแบบนี้เลยนี่ ให้เห็นรายละเอียดกันเลยนะคะว่าเดิมจริงๆเดี๋ยวเราไปดูนะคะในส่วนของตัวภายในกัน เสียงโช้คนะคะเดี๋ยวให้ช่างเขาดูให้นะคะอ่าด้านหลังตัวรถนะคะก็จะมาพร้อมผ้ายางภายในตัวรถเป็นสีดำนะคะพร้อมกับตัวแผงนะคะที่เขาปูด้านล่างมาให้เป็นตัวโครเมียม นี่ โลโก้โตโยต้าอยู่ครบเลย รายละเอียดโครงสร้างนะให้เห็นกันเลยนะคะโช้คเดิมๆไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดนะคะหัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดเลยนี่ สวยๆเดิมๆเลยนะคะคันนี้ ด้านในตัวรถนะคะเดี๋ยวติดตั้งในส่วนของตัวเครื่องมือแม่แรงมาให้นะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะเขาจะเป็นตัวที่ปิดครอบนะคะตรงนี้นั่นเอง อยู่ครบเลยนะ สำหรับตัวเบาะนะคะของ Fortuner เขาสามารถพับนะคะแบบนี้ได้เลย นี่พับแบบว่าพับขึ้นซ้ายและขวาแล้วก็มีแอร์หลังมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ สวยๆเลยนะสำหรับคันนี้มีกล้องมองด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ เราไปดูในส่วนของตัวด้านนี้กันบ้าง นี่กระจกเดิมๆเลย โตโยต้าเดิมๆแบบนี้เลยนะคะให้เห็นกันเลยเดิมจริงนี่เลย ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง ภาษีพรบเอิญดูแลให้ด้วยนะสำหรับตัวรถนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเอิญพาไปดูภายในตัวรถของคันนี้กันเลยค่ะ เปิดภายในมานะคะที่แผงประตูด้านข้างเขามีลายนะคะคาดเป็นเดินด้ายตะเข็บสีขาวแบบนี้เลยนะพร้อมกับตัวลายไม้นะคะที่ติดมาให้เรียบร้อยแล้วก็มาพร้อมกระจกออโต้นะคะฝั่งของคนขับเซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกมีมาให้เรียบร้อยที่จะแผงประตูเป็นแบบโครเมียมภายในตัวรถของคันนี้นะคะกระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้ในเรนกระจกได้เลยคันนี้เป็นตัวแก๊สนะคะที่ติดตั้งของ แอล พี จี มาให้เรียบร้อยแล้วนะ พวงมาลัยนะคะของคันนี้นะเดี๋ยวเก็บรายละเอียดของพวงมาลัยให้นะคะมีตัวรับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนช่องได้เลยพร้อมกับลายไม้นะคะคาดมาให้แบบนี้เลยจอวิทยุนะคะรายละเอียดภายในตัวรถนะคะ สวยๆเลยนะเบาะหนังด้วยนะคะเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายตะเข็บสีขาวนะคะพร้อมกับตัวเบาะที่จะได้เป็นปรับไฟฟ้าด้วย เรามาดูนะคะด้านในกันต่อนะคะนี่เลย เขามีตัวนี้เอาไว้ให้ห้อยของเพิ่มมานะคะทั้งสองฝั่งเลยนะพร้อมกับตัวเบาะนะคะไม่ยุบไม่ย้วยไม่ช้ำเลย รายละเอียดสวยๆแบบนี้เลยนะใครที่อยากจะมาทดลองขับนะคะร้านตั้งอยู่ที่เสรีไทยเจ็ดสิบมีนบุรีกรุงเทพนะคะโทรนัดหมายมาดูรถกับเอิญก่อนที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ ได้เลย add ไลน์หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวเอิญเปิดตัวห้องเครื่องให้ดูกันเลยค่ะ พามาดูห้องเครื่องยนต์กันเลยนะคะ เรามาดูตัวโครงสร้างการมาแต้มสีจากโรงงานก็ยังอยู่ครบแบบนี้เลยนะ หัวน็อตคานหน้านะคะ ไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดคันนี้นะคะ ต้องบอกก่อนว่ายังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องเดิมๆนะคะ ให้เห็นรายละเอียดกันเลยว่าเครื่องของตัวรถเดิมๆแบบนี้ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมนะคะ ทุกจุดเดิมๆเลย รายละเอียดนะคะน็อตของตัวรถนะคะ ก็ถือว่า สวยแล้วก็ตามสภาพนะคะของตัวปี สองพันสิบห้า เดี๋ยวทำความสะอาดให้รับรองว่าใหม่กริบกว่านี้แน่นอนนะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังสนใจออกรถ TOYOTA FORTUNER สองจุดเจ็ด ตัว V ปี สิบห้า แท้คันนี้อยู่นะคะ เอาไว้ทำงานขนเงินขนทองได้เลยนะสำหรับใครที่กำลังมองหาไว้ใช้งานอยู่นะคะ เข้ามาทดลองขับมาเทสขับก่อนได้ร้านตั้งอยู่ที่เสรีไทย เจ็ดสิบ มีนบุรีกรุงเทพนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกได้เช่นเดียวกัน มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะ สนใจคันนี้นะคะ โทรสอบถาม ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ ได้เลย สามารถแอดไลน์มาหาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะ คลิปนี้นะคะ เอิญต้องฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อนด้วยนะ จะมาอัปเดตสต็อกรถนะคะ กับทุกคนได้รับชมอีก ก่อนจากการคันนี้ราคาเพียง หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดี